ขั้นตอนแรกนุ่นก็จะใช้ตัวนี้เลย La Roche-Posay Serozinc นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสเปรย์ซับมัน ใช้ระหว่างวันนะ จะช่วยควบคุมความมันส่วนเกินบนใบหน้า ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยให้ผิวหน้ายังเป๊ะตลอดทั้งวันนะคะ ใช้ฉีดก่อนหรือฉีดหลังแต่งหน้าก็จะช่วยให้เมคอัพติดทนทานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับลุคนี้เนี่ยนุ่นอยากได้ผิวหน้าที่ดูบางเบาดูเป็นสาวเกาหลีนะคะ นุ่นก็เลยจะลง cushion ของ Beauty Lush Brightening Pearl DD Cushion นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น cushion เนื้อ matte แบรนด์แรกเลยนะที่เคยเห็นนะ แถมยังคุมความมันได้ดีเยี่ยมนะคะ สีไม่ drop ระหว่างวันนะ ไม่อุดตันผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวก เหมาะกับผิวคนไทยที่สุดเลยนะคะ ส่วนผิวนุ่นเนี่ยนุ่นจะใช้สีเบอร์ 22 นะคะ ลงทั่วใบหน้าและลำคอนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เบอร์ 21 นะคะ แทนการไฮไลท์นะ ทั่วบริเวณที่นุ่นทาเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เบอร์ 23 แทนการ shading นะคะ ที่นุ่นใช้ cushion แทนการไฮไลท์แล้วก็ shading เนี่ย เพราะว่ามันจะให้ texture ที่บางเบาดูเหมือนไม่แต่งหน้าหรือว่าไม่ได้ลงผิวหนักมากค่ะ จากนั้นนะคะนุ่นก็จะใช้ blush สีชมพูอมส้มมี shimmer เล็กน้อยนะคะ ทาข้างแก้มทั้งสองข้างค่ะ ต่อด้วยการใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ทาฐานใต้คิ้วตามรูปทรงคิ้วของเราเลย แนะนำให้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยสีใกล้เคียงกับผมเรามากที่สุดนะคะ ต่อด้วยการใช้อายแชโดว์นะคะ สีใกล้เคียงกับผมเรากับแปรงหัวตัด ทาทั่วรูปทรงคิ้วของเราเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้สีเดียวกับที่ทาคิ้วเมื่อสักครู่นะคะ ไล่ดั้งแบบในคลิปนะ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้เนียนเรียบเสมอกันค่ะ ปัดคิ้วให้ดูธรรมชาติยิ่งขึ้นนะคะ ตามแนวทิศทางขนคิ้วเลย ในส่วนของตานะคะ สีแรกเนี่ยนุ่นจะลงเป็นสีทองแดง shimmer นะคะ ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะ ลงใต้ตาเล็กน้อยนะคะ บริเวณหางตามาจนถึงกลางตาค่ะ ต่อด้วยการใช้สีทองประกายมุกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ย้ำลงไปอีกทีเพื่อเพิ่มความแวววาวให้กับดวงตา แล้วก็ทำให้ดวงตาดูโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ สีที่จะใช้จะเน้นสีทองแดงทองแดงนะคะ เหมาะกับ autumn winter นี้สุดๆเลย มาต่อกันที่การเขียนอินไลเนอร์นะคะ อินไลเนอร์เนี่ยนุ่นจะใช้ดินสอสีดำนะ ทาขอบตาบนทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ อาจจะมี wing หางออกไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความยาวให้กับดวงตาค่ะ ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ ทั้งขนตาบนและขนตาล่าง ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการทาลิปสติกนะคะ โดยสีของ Winter Look ปีนี้เนี่ยจะเป็นสีอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากสีแดงอมน้ำตาลนะคะ หรือว่าสีใบเมเปิ้ล สีใบไม้แห้งประมาณนี้นะคะ ก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ แต่ว่านุ่นจะใช้สีแดงอมน้ำตาลแบบนี้แหละ แซ่บมากๆนะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นเกาหลีนะ ก็แปะไฮไลท์บริเวณข้างแก้มเล็กน้อยแบบในคลิปนะคะ ฉีดสเปรย์ซับมันหลังแต่งหน้าช่วยให้เมคอัพติดทนทานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แค่นี้แหละเสร็จแล้วลุคนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะแต่งออกไปแซบโฉบเฉี่ยวรับ winter ลมหนาว ลมหนาว หนาวอยู่ไหนวะ เมืองไทย โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ